คำพยากรณ์แนวโน้มทองแนวโน้มทองคำนะครับ นักลงทุนทองคำครับ จะได้คำตอบแล้วว่าทองคำนะครับ จะเลือกข้างไหนนะครับ อาจารย์เติ้งกล้าฟันธง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับว่าในอาทิตย์นี้นะครับ ท่านจะมีโอกาสได้เห็น ไม่เป็นพลุสีเขียว ก็เป็นน้ำตกสีแดง สวัสดีครับ มาเข้าเนื้อหาของเรากันนะครับ ราคาทองคำนะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ ก็สามารถปิดตลาดนะครับ ได้ที่ราคา สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบสองจุดสี่สอง บาทต่อดอลลาร์นะครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งนะครับ ก็เคลื่อนไหวนะครับ อยู่ที่ระดับประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย จนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองนะครับ อดีตที่ผ่านมานะครับไม่ว่าผมจะพูดอะไรไว้นะครับ ในอดีตนะ ให้คุณรีเซ็ตนะครับ ทิ้งออกไปให้หมดเลยนะ แล้วมาจดจ่ออยู่กับคลิปนี้เป็นหลักนะครับนะ อดีตทิ้งไปให้หมดเลยครับนะ ไม่ต้องสนใจตัวเลขแล้วนะครับ มาเริ่มสนใจตัวเลขใหม่ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้กันนะครับ เพราะว่าในอาทิตย์นี้ครับ นักลงทุนทองคำครับ จะได้คำตอบแล้วว่าทองคำนะครับ จะเลือกข้างไหนนะครับ อาจารย์เติ้งกล้าฟันธง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับว่าในอาทิตย์นี้นะครับ ท่านจะมีโอกาสได้เห็น ไม่เป็นพลุสีเขียว ก็เป็นน้ำตกสีแดงนะครับ ท่านจะได้เห็นแน่นอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาทองคำครับ จะเลือกข้างทิศทางในอาทิตย์นี้นะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทอง แนวโน้มทองคำนะครับ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสามกรกฎาคม สองห้าหกแปด ครับ มีดังนี้ พูดถึง Gold Spot ก่อน หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออน หรือแบบ เอ็กซ์ เอ ยู ต่อ ยู เอส ดี เนี่ยนะครับ ภาพรวมนะครับ ท่านจะได้เห็นราคาทองคำครับ วิ่งอยู่ในกรอบราคา สามพันสามร้อยสามสิบ จนถึง สามพันสามร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ จะเห็นได้ว่ากรอบทองคำครับ มันเริ่มแคบตัวลงนะครับ จากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะ เริ่มแคบลงแล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ สามารถ rebound ขึ้นไปแล้วทะลุราคา สามพันสามร้อยหกสิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ทองคำครับ จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลาง และกลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดซื้อ buy หมดหน้าตักเลยนะครับ ถ้าเห็นราคาทองคำนะ เริ่มทะลุ สามสามห้าห้า กับ สามสามหกศูนย์ นะครับ เปิดซื้อ buy ไล่เลยนะครับ เป้าหมายกำไรแรกครับ จะอยู่ที่ราคา สามสาม มหกแปด จนถึง สามสามเจ็ดศูนย์ เป้าหมายกำไรที่สองครับ ถ้าเกิดทองคำทะลุ สามสามเจ็ดศูนย์ ได้ก็ซื้อตามขึ้นไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ สามสามแปดแปด จนถึง สามสามเก้าศูนย์ นะครับ และถ้าทองคำเนี่ยสามารถทะลุ สามสามเก้าศูนย์ ขึ้นไปได้ ก็เปิดซื้อบายตามขึ้นไปอีกครับ เป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสาม จนถึง สามพันสี่ร้อยห้า และถ้าเกิดทองคำสามารถทะลุราคา สามพันสี่ร้อยห้า ขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ให้เปิดซื้อบายตามขึ้นไปอีกนะครับ เป้าหมายสูงสุดในช่วง สองสาม วันแรกนะครับ ที่มองเอาไว้นะครับ น่าจะไปป้วนเปี้ยนได้ถึง สามพันสี่ร้อยสิบห้า จนถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทองคำจะต้องทะลุ สามสามห้าห้า หรือ สามสามหกศูนย์ ให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะมาถึงเป้าตามที่บอกให้ให้ไว้เมื่อกี้นะครับ แต่กลับกันนะครับ ถ้าเกิดเกมทองคำเนี่ยมันเลือกที่จะเล่นขาลงนะครับ แล้วมันย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา สามพันสามร้อยสามสิบ เหรียญลงไปได้นะครับ อันนี้ชาวดอยอาจจะเจอศึกหนักนะครับ เพราะทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงต่อนะครับ ไปที่กรอบแรกในที่ประมาณ สามพันสามร้อยยี่สิบ จนถึง สามพันสามร้อยยี่สิบสอง เหรียญนะครับ และถ้าหลุดต่ำกว่า สามสามสองศูนย์ ได้ด้วยนะครับ ทองคำก็จะลงต่ออีกนะครับ เป้าหมายต่อไปจะอยู่ที่ สามสามศูนย์หก จนถึง สามสามศูนย์แปด นะครับ และถ้าทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า สามสามศูนย์แปด ได้ด้วยนะครับ ทองคำก็จะลงต่อครับ ไปกรอบที่สามครับ อยู่ที่ สามสองแปดแปด จนถึง สามสองเก้าศูนย์ นะครับ และสุดท้ายครับ ถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า สามสองเก้าศูนย์ ลงไปได้ครับ ทองคำก็จะลงต่อนะครับ ไปถึงเป้าหมายประมาณ สามสองเจ็ดศูนย์ จนถึง สามสองเจ็ดห้า ได้เลยนะครับ นี่คือเอ่อในส่วนของ Gold Spot นะครับนะ ก็สรุปง่ายๆครับนะสำหรับ เอฟ ซี นะ ก็ทุกท่านก็จะมีเอ่อ stop loss ในตัวอยู่แล้วนะครับนะว่าถ้าเกิดใครเนี่ยเล่นฝั่งเปิดซื้อ buy อยู่นะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดลงต่ำกว่า สามสามสามศูนย์ ลงไปได้ ก็นั่นคือจุด stop loss ของท่านนะครับ ส่วนใครเล่นฝั่งเปิดขาย sell นะครับ ถ้าเกิดเล่นขาลงแล้วราคาทองคำมันเกิดพลิกเกมดีดตัวขึ้นไป จุด stop loss ของท่านก็อยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบ เหรียญนั่นเองนะครับ อ่ะ จบ Gold Spot มาดูในส่วนของคนซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือว่าออนไลน์ก็ตามเนี่ยนะครับ กรอบราคาทองคำแท่งนะครับ ท่านจะได้เห็นมันวิ่งอยู่ในกรอบราคา ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย จนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ถ้าราคาทองคำแท่งย่อตัวลงมาแล้วหลุดต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทลงไปได้นะครับ จะเกิดสัญญาณเทขาย sell นะครับ ราคาทองคำครับจะลงต่อได้อีกครับเป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถ้วนจนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองนะครับใครอยากซื้อตรงนี้ซื้อได้นะครับ และถ้าเกิดทองคำครับหลุดต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทลงไปได้นะครับราคาทองคำก็จะปรับตัวลงต่อนะครับไปที่ราคา ห้าหมื่นแปดร้อย จนถึง ห้าหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับใครอยากซื้อตรงจุดนี้เป็นไม้ที่สองก็ซื้อได้นะครับและสุดท้ายครับถ้าเกิดราคาทองคำครับย่อตัวลงมาหลุดต่ำกว่า ห้าหมื่นแปดร้อย บาทลงไปได้นะครับก็จะเกิดแรงเทขายรอบสุดท้ายนะครับเป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าร้อยห้าสิบ จนถึง ห้าหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับกรอบนี้ครับใครอยากเข้าซื้อเป็นไม้ที่สามก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่กลับกันครับถ้าเกิดเกมมันพลิกนะครับราคาทองคำเนี่ยมันสามารถที่จะดีดตัวขึ้นไปได้นะครับแล้วทะลุผ่าน ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับเปิดซื้อบายตามขึ้นไปเลยนะครับไปฟันกำไรขาขึ้นครับที่เป้าหมายกำไร ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองนะครับและถ้าเกิดราคาทองคำครับสามารถทะลุ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับให้เปิดซื้อบายตามขึ้นไปอีกนะครับเป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับฟลุกจริงๆนะครับเราอาจจะได้เห็นราคาทองคำครับกลับไปเหยียบ ห้าหมื่นสองพัน ถ้วนจนถึง ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทอีกครั้งหนึ่งในช่วง สองสาม วันนี้นะครับนะก็จบนะครับทั้ง Gold Spot แล้วก็ทองแท่งนะครับก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับส่วนใครที่เพิ่งมาฟังนะครับก็ลองค่อยๆทดลองเล่นดูนะครับนะสวัสดีครับ